เกือบขำพี่ทอมหันมายิ้มให้หนูเฉยหนูตอนแรกหนูไม่ขำแล้วนะ แล้วก็หันมายิ้มให้หนู
หนูก็เบรกเลยสิ หนูก็เบรกเลยเพราะว่ามันเป็นมันบทหนูภาษามากมึงจะมาอาสาอย่างอยู่นี่อาสากับอาสาต้องมาอาสาอย่าง ต้องไปอย่างนี้สิลูกต้อง วันพวกยิ่งสิมาอาทรงอาสาอย่างอยู่นี่ ครับแรงพ่อกันเด้อพี่น้องเด้อที่เอาน้องมันมาเด้อเอาน้องเอามาขี่เด้อเอาน้องมานั่งตรงนี้ก็ขี่
แว่นตาจะตก
เขาอยู่ใต้ท้อง นี่เหรอ
บนตาเธองอนงอน แค่ข้างบนอ่ะ
ไม่คือเราเอาไปยิงใส่หมวกกันน็อกกับลูก ยิงใส่หมวกกันน็อกก็ค้างไว้หัว
อุ้ยมันเล็ก หัวไม่โจ๊กเข้าไม่ได้
ไม่ใช่เอาเข้าหัว หมายถึงว่าเราซื้อหมวกกันน็อก
แล้วหนูรู้แล้วว่า เราจะใส่อะไร เครื่องอาบน้ำเรา ยิง
ไม่ได้
ยังไงมีรูข้างล่างด้วย ที่เนี่ยมันมีที่ปิดด้วยนี่ เห็นไหมนี่ครับ
ไดโนเสาร์
ที่มีไดโนเสาร์ด้วย เอายอย
น้องออกโรงพยาบาลยังไง
ออกแล้ว ออกได้2 วันแล้ว
ครับกำลังมุ่งหน้าไปสู่
สุวรรณภูมิ
เนาะก็คือเบิดฉากลูกกับประมาณตี 3เลยบ่ลูก
ครับ
ประมาณตี 3ครับลูก
แล้วก็ขับขอนแก่นใช่ไหม
แล้วก็ตีรถไปขึ้นเครื่องอยู่ขอนแก่น แล้วขอนแก่นก็สิประมาณ ตี 3 ตี 5พอดี ตี 5อาบน้ำอาบท่า ไปขึ้นเครื่อง ลูกว่าอยู่พี่น้องก็สิบ่มาคุยกับพ่อดอกเมื่อวานนี่พ่อก็เลยบ่ไล่ พ่อก็เลยนั่งขับรถมาเดียวก็เลยมาพักอยู่โรงแรมอะไรนะ อยู่แถวแยกถนนใหญ่พุ่นล่ะพี่น้อง ว่าจะไปพักโรงแรมหนึ่งไปเห็นโรงแรมหนึ่ง ที่โรงแรมพวกที่น้องแต้วน้องสมพักอยู่ตอนนี้ล่ะ <laughs> น้องสมน้องแต้วน้องลาเนียนพักอยู่ตอนนี้ล่ะมีสาว่ายน้ำน้ำ โอ้สายกับบ่มีซ้ำ อยู่ไหนลูก
อยู่ข้างหลังหมดเลย
เดี๋ยวกำลังจะเชื่อมต่อว่าสายมันที่ถึงบ่
ชาติได้ทุกอำเภอ
เอาน้องลงก่อน พื้นตะกร้ามีไหมลูกเอาทิ้งไปลูก
เออ
ไปช่วยพ่อหน่อยลูก